ตามความฝันไตรรงค์สุวรรณคีรีออกจากประชาธิปัตย์นี่หรือฝันอันสูงสุด ประยุทธ์มีคำสั่งตั้งไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแล้วจับตาทั้งคู่จะไปต่อที่พรรครวมไทยสร้างชาติด้วยกันหรือไม่ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สองแปดเก้าทับสองห้าหกห้า เรื่องการแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเพื่อให้บริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ หก แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายกรัฐมนตรีจึงแต่งตั้งนายไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเพื่อทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและพิจารณาเสนอความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ส่วนราชการสนับสนุนการดำเนินงานของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีตามที่ได้รับการร้องขอและให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของที่ปรึกษาสำหรับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการโดยให้เบิกจ่ายจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายไตรรงค์อดีตรองนายกรัฐมนตรีเพิ่งจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไม่นานมานี้โดยมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จะมอบหมายให้นายไตรรงค์รับผิดชอบเรื่องนโยบายและการปราศัยทำให้ถูกจับตามองว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งซึ่งทั้งพลเอกประยุทธ์และนายไตรรงค์ต่างถูกจับตามองว่าจะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยกันทั้งคู่ก่อนหน้าที่นายไตรรงค์จะลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ได้บอกว่าขอไปทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการจะเป็นฝันหรือเป็นความอยากส่วนตัวไม่มีใครทราบได้ แต่ได้ทิ้งถ้อยคำเอาไว้ด้วยว่าต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์ปรับปรุงอย่างไรเพื่อให้สถาบันของประชาธิปัตย์ยังคงอยู่ไม่ได้ชอบที่ตัวอาคารหรือตัวบุคคลของพรรคประชาธิปัตย์แต่ชอบด้วยความเป็นเนื้อในของพรรคประชาธิปัตย์และบางสิ่งบางอย่างก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยและยังได้ชี้แนะแนวทางของประชาธิปัตย์ไว้หลายอย่าง ความรู้ความสามารถระดับดอกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรีย่อมไม่ธรรมดาการตัดสินใจมายืนเคียงข้างพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้ต่างถูกจับตามองว่าอุดมการณ์ของนายไตรรงค์และแนวทางทิศทางทางการเมืองจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไร และผลลัพธ์ในวันนี้ของทั้งคู่ก็ยังเป็นการส่อสะท้อนว่าสิ่งที่นายไตรรงค์พูดมาท่ามกลางเวทีต่างๆบนเวทีของประชาธิปัตย์ที่จัดให้ล้วนแล้วสะท้อนถึงความต้องการอย่างไรสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์